แล้วเราไหวไหมอะกับการที่ถ้าสมมุติว่าอ่ะเราพูดถึงเรื่องแบบนี้เลยเราไปช่วย
ค่ะ
เจ้ากรรมนายเวร มันก็ต้องตามมาหาเรา
อือฮึ
เพราะเราไปยุ่งในสิ่งที่แบบเนี้ย
ค่ะ
เรารับไหวขนาดไหน
ถามว่าไหวไหม เรนคิดว่าเรนเป็นคนคิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติดี
ครับ
แล้วเรนก็เชื่อในความดีของเรนว่าทุกคนที่เรนเจอเรนหวังดีและปรารถนาดีกับเขา
อืม
แล้วเรนก็อยากจะช่วยทั้งคนวิญญาณและเจ้ากรรมนายเวรให้เขาได้ยุติธรรมที่สุดนะคะเหมือนเรนเหมือนเขากำลังจะตีกันแล้วเรนไปเคลียร์ค่ะ
อืม
อือฮึ
อืม
ถามว่าเรนอาจจะถูกกระทบมาบ้าง แต่มันเป็นหน้าที่ที่เรนต้องรับ ไหวไม่ไหวก็ต้องรับเพราะว่าเป็นสัจจะวาจา
อืม
เรนจะเป็นคนยึดสัจจะวาจามากๆเพราะสัจจะวาจาคือเครื่องหมายของคนที่ดี
อืม
ถ้าคนไม่มีสัจจะทำอะไรก็ไม่สำเร็จไหมคะ
ครับ
แล้วถ้าวันหนึ่งอ่ะสัจวาจาของเราเนี่ย
ค่ะ
มันแปรเปลี่ยนไปอ่ะ
อือฮึ
โดยบางสิ่งบางอย่างที่บนโลกมนุษย์ที่มันเป็นอ่ะ โดยพลั้งเผลอ เราจะรับได้ไหมอ่ะ ที่จะต้องรับต่อ
จะรับได้ไหม
จากกรรมหรือเวรต่างๆเนี่ยเพื่อมาทับเราต่อ
เรนเชื่อว่าทุกคนเวลาทำอะไรอ่ะรู้แต่ใจตัวเองอยู่แล้ว ดังนั้นเรนจะครองสติเสมอ
อืม
เวลาเรนจะทำอะไร จะพูดอะไร จะไปยังไง จะไปที่ไหน เรนล้วนมีสติ เพราะเรนตั้งตัวเองมาจากคำว่าไม่เชื่อ
อืม
อืม
ดังนั้นถ้าการที่เราไม่เชื่อ แล้วเราต้องหันมารู้มาทราบ เราต้องเห็นจริงๆ เราต้องรู้จริงๆ เราต้องพิสูจน์ได้จริงๆ เพราะวิทยาศาสตร์เขาบอกให้เรารู้จักการพิสูจน์
อืม
ธรรมะหรือว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้เรารู้จักไม่ต้องเชื่ออะไรร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ให้รู้จักการครองสติ
อืม
ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรนต่อจากนี้
อืม
ทั้งสิ่งที่เรนตั้งสัจจะไว้ ตามปฏิฐานที่เรนตั้งเอาไว้ ถ้ามันไม่ได้อย่างที่หวัง คือเรนอะไม่ได้มีความคาดหวังในขนาดนั้นว่ามันต้องเป็นไปตามนั้น
อืม
เรนแค่ว่าเรนทำวันนี้ดีสุด และเรนทำทุกวันให้ดีที่สุด และเรนคิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติดีพอ
อืม
ถ้าหากสิ่งที่เรนสื่อออกไป หรือสิ่งที่เรนบอกใครไป และมันไม่ได้เป็นผลดีต่อกับเขา อันนั้นก็อยู่ที่ตัวเขาแล้ว
อืม
ก็อย่างที่เรนเคยบอกไงคะว่าจิตคนเรามันต่างกัน
อืม
ศีลไม่เสมอกัน บางคนคุยกับเรารู้เรื่อง แต่บางคนคุยกับเราไม่รู้เรื่องเลย
อืม
อืม
เราก็ไม่สามารถไปปรับโหมดให้เขาคุยกับเรารู้เรื่องได้ดอก
อืม
ใช่ไหมคะ
แล้วถ้าสมมุติว่าอย่างที่ <coughs> คุณเรนบอก การที่เรามีเป็นสองร่าง เหมือนคนที่ตายไปแล้วครึ่งหนึ่งเป็นมนุษย์อยู่ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าวันในวันหนึ่งเนี่ยคำว่าเป็นมนุษย์เนี่ยกับ ดี เอ็น เอ ที่มันสร้างมาว่าคุณต้องต้องมี สามสี่ อย่างรักโลภโกรธหลงในสิ่งเนี้ยลาภยศสรรเสริญเงินทองประโยชน์ต่างๆเนี่ย ถ้าสมมุติว่าน้ำหนัก ห้าสิบ ห้าสิบ ของคุณเปลี่ยนไปอ่ะ มันเป็น แปดสิบ ยี่สิบ ร่างที่เป็นที่นั่นเหลือ ยี่สิบ แต่ความเป็นมนุษย์เนี่ยแล้วมันต้องโอนเอียงมา ถึง แปดสิบ
อือฮึ
มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมติมันเป็นแบบนั้นผมถามนะ
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเกิดขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็คงลงโทษเลยนะคะ
อืม
เพราะทุกวันนี้หนูมีชีวิตได้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
หนูจะมีแฟนจะมีเงินจะมีบ้านมีรถก็เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปหมดเลยค่ะหนูไม่เคยมีอะไรเป็นของตัวเองเลยค่ะ
อืม อืม
ดังนั้นถ้าท่านจะให้เป็นอย่างนั้นก็แสดงว่าท่านกำหนดไว้แล้วค่ะ ทุกวันนี้หนูจะเจอใครก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้กำหนดให้หนูเหมือนกันค่ะ
แล้วรับได้ไหมอะกับการคำว่าโดนลงโทษ
ก็ต้องรับได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขตั้งแต่ก่อนจะตั้งสัจจาวาจาไว้แล้วว่าหนูต้องถูกลงโทษถ้าบังเกิดเรื่องสิ่งใด
อืม อืม การที่เราไปช่วยคนหรือไขความลับโดยที่แบบบางทีมันไม่ใช่อ่ะเหมือนเราก้าวล่วงไปมากเกินไปอ่ะ เรายังไงอ่ะ
หนูไม่กลัวค่ะ เพราะหนูคิดว่าหนูทำความดี และหนูคิดว่าหนูทำดีที่สุดแล้ว
อืม
ถึงเรื่องจะเกิดขึ้นวิญญาณจะมาทำร้ายหนูคุณไสยจะมาทำร้ายให้หนูบังเกิดสิ่งใดในชีวิตหนูก็ไม่กลัวค่ะ
อืม
เพราะว่าหนูคิดว่าหนูไม่มีอายุไขหนูจะตายเมื่อไหร่ก็ได้หนูไม่แคร์
ทำไมเราถึงคิดว่าเราไม่มีอายุขัย
ก็ท่านพ่อพญายมบอกมาแบบนั้นพ่อปู่ก็บอกมาเหมือนว่าท่านจะริบคืนหนูไปเมื่อไหร่ก็ได้หนูจะตายตอนนี้ก็ได้จะตายพรุ่งนี้ก็ได้หนูตายเมื่อไหร่ก็ได้
อืม แล้วเราต้องต่ออายุขัยเราไหม
อืม
ต่ออายุขัยไหมท่านก็จะให้ภารกิจหนูมาทุกปีว่าถ้าปีนี้อยากมีชีวิตอยู่ต่อจงไปไหว้พระที่ไหนหรือต่ออายุขัยที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ท่านก็จะมีเสียงมาตามแบบภารกิจต้องไปที่นี่
บอกเราตลอดอืม
ใช่ค่ะแค่นั้นเอง
พอดีพี่สัมสัมภาษณ์กับเกี่ยวกับพวกพลังงานกับพวกคนที่เขากะลาหรือว่าพี่พีท
ค่ะ
เวลาได้คำ มันเหมือนคำ คำสั่ง หรืออะไรก็ตามที่แบบว่าจากนอกโลกหรือว่าอะไรเนี่ย
ค่ะ
เขาจะมาแบบตืดๆๆเข้ามาล่ะแล้วก็แปลเป็นแบบเหมือนโทรจิตอะ
อือฮึ
ของเราลักษณะเดียวกันไหม
ของหนูเป็นเสียงค่ะ
เสียงพูด
เป็นเสียงของพ่อปู่เป็นเสียงของครูบาอาจารย์ค่ะ
แปลมาเลยพูดมาเลย
ก็เป็นภาษาไทย
ให้ทำนี้หนึ่งสองสาม
ใช่ค่ะใช่แต่ส่วนใหญ่แล้วหนูก็จะเป็นคนแบบมีคำถามเสมอ แล้วหนูก็จะเป็นคนที่ดื้อ
อืม
อืม
แล้วหนูก็จะชอบกวนท่านหนูก็จะโดนลงโทษเช่นแบบโดนเคกหัว วันนี้ต้องป่วยไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำไมต้องสั่งอ่ะหนูไม่ชอบคนมาสั่ง
อือฮึ
ทำไมต้องทำวะเพื่ออะไร ได้อะไรทำแล้วได้อะไร
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหนูก็ต้องเกิดคำถามใช่ไหมพี่เละพี่ใหญ่ใช่ป่ะ
อืมอืมอืม
กับทำเราได้อะไรทำแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องทำอ่ะ
อืม
ก็ อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเกิดคำถามออกมาเสมอค่ะ
อืมอืม
แต่บางทีเหมือนแบบ บางทีช่วยเหลือคนอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เกิดแบบเหมือนช่วยเหลือคนนี้แล้วอีกคนนึงคือไม่เชื่อ
อืม
มาด่าเราเสียเสียหายหายนู่นนี่นั่น
อืม
ก็เคยนั่งคิดทำเราได้อะไรวะ
อืม
ได้เงินเหรอเงินแค่เนี้ยมันคุ้มเหรอวะไม่คุ้มเลย
อืม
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 ไร้สาระมากแล้วทำไปเพื่ออะไร
อืม
เสียงก็จะบอกว่าทำเพื่อสัจจวาจา
อืม
ชดใช้หนี้กรรมทำให้เสร็จซะทำให้สำเร็จแล้วเราจะได้จบภารกิจในไว คำว่าจบภารกิจคือคำว่าตายจากโลกนี้ค่ะ สิ้นสุดภารกิจของหนูแล้ว
อืม
ดังนั้นทุกวันนี้ทุกคนที่หนูได้เจอคือภารกิจของเลนค่ะ
อืม
อืม
เจอพี่เจก็เหมือน
ก็เป็นภารกิจค่ะ
อืมเจอน้อง
คือภารกิจ
เจอทีมงาน
ค่ะ
เจอพวกเราก็คือภารกิจ
ใช่ค่ะ
อืมฮึ
อืม พี่เจเป็นคนดื้อไม่เชื่อเรื่องพวกเนี้ยมีอะไรที่จะบอกเขาได้ไหมว่า
ไม่มีฮะ
สิ่งที่ คุณเลน กำลังจะพูดหรือกำลังจะบอกเขา แล้วเขาต้อง เซอร์ไพรส์ ตกใจ ว่า นี่เลยมีปะ คือเขาเป็นคนไม่เชื่ออะไรเลยนะ
ไม่จริงค่ะ <laughs> พี่เจกลัวผี
จริงๆเขาเชื่อไงแต่เขาไม่ได้เชื่อทุกอย่างไงแต่เขาต้องการอย่างเดียวอะคืออะไรก็ได้ที่แบบ
อืม
คือพี่พูดตรงๆอะรายการพี่ต้องการ X-Men อะพี่ต้องการไอ้สิ่งที่พี่ต้องการพิสูจน์อะ
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพี่ต้องการแบบอยากรู้อะว่าคนที่เห็นอย่างนี้นี่นี่เป็นยังไงเพราะว่ามัน
เลนไม่
mission ต่อไปอะมันจะต้องทำอะไรมากกว่านี้อะ ตอนเนี้ยคนของพี่เนี่ยคนเนี้ยเขายังยังหาอยู่ ถ้า อย่างคุณเลนเนี่ยคืออะไรที่จะบอกได้
อืมสิ่งที่เลนเห็นนะคะสิ่งที่พี่ทำเป็นสิ่งที่ดีพี่เป็นคนดี
อืม ครับ ครับ
เลนยืนยันพี่เป็นคนดี พี่เป็นคนจิตใจกว้าง พี่เป็นคนที่คิดดีต่อทุกคนที่เข้ามาในชีวิตพี่ ถึงพี่จะทำบุญคนไม่ขึ้นเลยก็ตาม
อืมฮึ
นะคะ อารมณ์แบบพี่เลย
โหพูดนี่ปวดร้าวมากเลย
นะคะแต่เลนอยากให้พี่ทำต่อไปสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
ผมก็ทำบุญกับพี่เขาก็ดีนะ
พี่ไม่ต้องคิดว่าสิ่งที่พี่ทำมันจะดีหรือเปล่า พี่จะคิดว่าสิ่งที่พี่ทำทุกวันนี้พี่แบบ พี่อยากจะพิสูจน์ อยากจะบอกให้คนรู้ อยากว่าสิ่งนี้มันมีจริงนะ ว่าคนแบบเนี้ยมันไม่ใช่อย่างที่คุณเข้าใจนะ หรืออะไรก็แล้วแต่
อือฮึ
นะคะ เลนบอกเลยว่า มันเป็นบุญของพี่แล้ว
ครับ
แล้วมันจะช่วยทำให้พี่ปรับภพภูมิในชาตินี้และชาติต่อๆไปอีก
อือฮึ
แต่สิ่งที่เลนสัมผัสเห็นในตัวพี่นะคะ เลนเห็นสมเด็จพระนเรศวรค่ะ
ครับ
พี่เคยเกิดในชาติภพสมเด็จพระนเรศวร และท่านก็คุ้มครองตัวพี่
อือฮึ
นะคะ ดังนั้นพี่ก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบรักชาติแผ่นดินเยี่ยงชีพ
อืม
พี่จะเป็นคนที่มีความยุติธรรมมาก
ครับ
สิ่งที่เลนสัมผัสคือพี่เป็นคนไม่ขี้โกงใครอะ
อือฮึ
ถึงจะเอาได้พี่ก็ไม่เอา
อือฮึ
พี่เป็นคนหาด้วยตัวเอง สร้างด้วยตัวเอง ทำด้วยตัวเอง ถ้าจะให้ไปนั่งขี้โกงใคร ประจบใคร สอพอใคร มันไม่ใช่นิสัยพี่เลยอะ
อือฮึ
จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ เลนเห็นแบบนี้
ครับ
แต่พี่เป็นคนเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับอะค่ะ
อือฮึ
พอเลนเห็นภาพในจิตของพี่อะ เหมือนพี่เป็นคนที่ต้องเหนื่อยเพราะทุกคน ทุกคนต้องพึ่งพี่
อืม
พี่ต้องเป็นที่พึ่งให้กับทุกคน ครอบครัวและคนที่อยู่ใกล้ตัวพี่
อือฮึ
พี่จะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนได้ดีมาก
ครับ
และพี่ก็จะปรารถนาดีกับทุกคนที่พี่ให้คำปรึกษา
อือฮึ
พี่ไม่เคยหวังร้ายใครอะ หนูสัมผัสได้สิ่งแบบนี้
ครับ ครับ โอเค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 
หนูไม่รู้ว่าหนูจะทักแบบไหนประมาณไหนอะหนูก็คือพูดประมาณนี้เพราะว่าสิ่งที่เรนเห็นคือทุกคนก็เป็นคนที่ดี
อือหือ ครับ
อืม
นะคะแต่แค่ว่าต่อจากนี้
ครับ
ความดีของพี่มันจะทำให้พี่บั่นทอนจิตใจเพราะคนที่เข้ามาในชีวิตพี่บางคนทำให้พี่รู้สึกเสียใจรู้สึกผิดหวัง
อืม ครับ
หรือว่ารู้สึกเสียความรู้สึกแต่เรนก็อยากให้พี่อดทนนะเพราะพี่กำลังชดใช้กรรมแล้วก็
อืม อืม
พี่จะได้เจอแต่สิ่งที่ดีเข้ามา
ในอนาคต
ทาง ในอนาคตนับแต่บัดนี้หนึ่ง สอง สาม สี่เดือนนี้ค่ะ
อ๋อเดือนหน้าจะเจอคนดี
ลงทุนก็ได้เงิน
ครับอืม
เล่นหวยก็มีโชคค่ะ
เชียบ
ครับ
<laughs> ถ้าจะมีโชคดีก็ต้องขอพญานาคค่ะ
และรายการเราอะฮะอะไรนะฮะ <laughs> อะไรนี่ส่งซิกอะไรกันเนี่ย
รายการเราเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
จะไปได้ไกลไหม
อืม
เนี่ยรายการเนี้ย
คือ พูดได้ใช่ไหมคะ
พูดได้พูดมาเถอะ
พูดเถอะ
<laughs> หนูก็พูด
ถึงขั้นนี้แล้ว
จะได้เลิกจะได้ทำอะไรกันไป
จะได้เลิกตั้งแต่
ไม่ไม่ค่ะคือเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ว่าอาจจะมีการโจมตีบ้างหรืออาจจะโดนเลื่อยขาโต๊ะโดนกลั่นแกล้งจากทางรายการอื่นๆอะไรก็บ้างนะคะ
ตั้งแต่วันนี้แหละ ครับ ครับ
แต่เรนบอกเลยว่า ทำต่อไปเถอะค่ะเป็นสิ่งที่ดีแล้ว
ครับ
พี่จะดังไหม
ฮะ
ดังอยู่แล้วไหมคะ
ไม่ใช่พี่จะดังในเรื่องนี้ไหม
อืม
พี่ก็เดินถูกทางแล้วค่ะพี่ต้องดังในเรื่องนี้แหละค่ะพี่ดังในเรื่องอื่นไม่ได้พี่ต้องดังในเรื่องสายบุญในเรื่องการช่วยเหลือคน
อืม ครับ
แล้วก็ ในช่วยเหลือสรรพสัตว์สิ่งอะไรเงี้ยค่ะ
เออแล้ว
อืม
ช่วยเหลือวิญญาณ
เราทำรายการนี้เราจะได้ตังค์ไหม
<laughs> ได้ใจค่ะ
ในใจ
<laughs> ได้เงินค่ะรอสปอนเซอร์แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวสปอนเซอร์จะเข้ามาช่วงปลายปีนะคะ
ครับโอเคโอเคโอเค
ไปไปช่องใหญ่ๆได้ไหม
สมควรจะได้เข้าช่องใหญ่ๆแล้วค่ะรอใจเย็นๆนะคะ
อืม
โอเค
อืมต้องให้เขาสวดอะไรไหมผู้บริหารของพี่เนี่ย ต้องมีคาถาอะไรไหมมหาจักรพรรดิหรือว่าอะไรอย่างนี้
อืม
จริงๆแล้วพี่เขานะคะจะเดินทางสายหลวงปู่มั่นได้ดีสายหลวงปู่ได้ดีหลวงปู่ดูค่ะ
ไหม อืม
อ่า
นะคะสาย
คุณดู
ต้องสวดบทพระมหาจักรพรรดินะคะจะช่วยปรับภพภูมิและสวดพระมหาเอ่อพระคาถาเงินล้าน
ครับ ครับ
จะช่วยย่นย่อระยะทางจากที่พี่จะต้องดังอีกห้าปีพี่จะดังภายในปีนี้ปีหน้าเลยค่ะ สวดเลยนะคะพี่วันละเก้าจบพี่สวดเลยทุกคนจะดีตามพี่เลยค่ะ
ทั้งคู่เลยนะ
ใช่ค่ะ
เพียงเพียงเพียงนี่
แค่พี่สองคน
ฮะ ไม่ผมตามพี่ไป
แค่พี่สองคนไม่เถียงกัน
อืม
พูดจาดีๆใส่กันไม่เหน็บแนงกันแล้วก็พูดจาดีเธอฉันคุณท่านแค่นั้นพี่จบเลยค่ะ
อืม
เอาละครับก็ได้เห็นกันแล้วว่าวันนี้กับการที่เจอคุณเรนนี่
อืม
ซึ่งผ่านความตายอะไรมามากมายผ่านประสบการณ์ต่างๆนานาช่วยเหลือคนมาเยอะแยะมากมายและวันนี้เขาก็ยังยืนหยัดที่บอกว่าเขาจะช่วยเหลือคนต่อไป
อืม คำมั่นสัญญาเป็นสิ่งสำคัญ
คำมั่นสัญญาครับผม
สัจจะวาจา
จากสิ่งที่ได้รับและโทษจากสิ่งที่ได้กระทำไป
ครับ ครับผม
ในตอนนั้นต้องมาชดใช้
ครับ
แล้ววันนี้นะครับเราก็ได้เห็นความ หลากหลาย
อือหือ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง X-Men ละกันนะครับแล้วก็มีการทำพิธีเพื่อช่วยน้อง
อือหือ
คนชอบ คนไม่ชอบ คนสงสัย คนคิดมาก คนคิดน้อย
อือหือ
แต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยอาจจะทำให้คนที่กำลังอยู่ในทุกข์ของอันเนี้ย
ครับ
หลุดพ้นไปก็ได้
อือหือ
นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามรายการของเราต่อ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ
ครับผม
อาจารย์เรนนี่อย่างมากนะครับ ที่มาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนในสิ่งต่างๆนะครับกับคำผีบอก
อืม
Talk ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
ับ
แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ บ้านต้องจิตและเมโทรเวสต์ทาวน์นะครับที่ให้เรามาถ่ายทำกัน
ครับผม
และก็เรียกว่าจะให้เราเนี่ยใช้ตลอดไปเลยก็ว่าได้
นั่นแหละเราจองแล้ว
นะครับอืมแต่ถ้ามีโอกาสนะครับ
ครับ
หรือมีสปอนเซอร์เข้ามาเนี่ยเราคงอาจจะออกไปท่องโลกกันบ้าง
ครับผม
อย่างที่ทุกคนรอคอยและ เรียกร้องนะครับอย่างไรก็ตามก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราอย่างน้อยๆเนี่ยให้กดไลค์หรือว่าแบบ
อือหือ ครับผม ติดตามเราหน่อยใช
Subscribe ติดตามเยอะๆ
่
สับสับตะไคร้ขิงข่ามาเยอะๆเนี่ย
ใช่เอามาเลยแล้วก็มาปักกันตรงนี้เลย
อ่าเพื่อเราก็จะได้ทำรายการดีๆ
อือหือ
แบบนี้ต่อไปนะครับลากันไปก่อน
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ